สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมถูกใจสายช่างนะครับ คลิปนี้ อยู่กับเครื่องซักผ้าถังคู่นะครับ ลูกค้าแจ้งว่า เปิดถังปั่นหมัดแล้ว มีแต่เสียงดังอื้อนะครับ แล้วก็ มอเตอร์ไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เช็คก่อนนะว่าเป็นอะไร อันดับแรกครับ เดี๋ยวก็เราเพื่อความ เช็คสะดวกง่ายขึ้นนะครับ ไปเปิดฝาหลังกันก่อนนะครับเพื่อนๆ ถ้ามีน็อตอะไรพวกนี้ก็ขันออกนะครับ ตรงฝาหลังนะเครื่องซักผ้าจะมีอยู่ทุกรุ่นนะครับ บางรุ่นถ้าไม่มีน็อตก็แกะออกฝาออกได้เลยนะ ถ้ามอเตอร์เสียก็ ต้องได้ทำการรื้อเช็คมอเตอร์แน่นอนครับ ถ้ามอเตอร์เสียจริงๆนะต้องเปลี่ยนมอเตอร์นะผมก็ ถือโอกาส ถ่ายคลิปนะครับ แต่อันนี้คือเช็คก่อนนะครับ ไม่รู้อะไร ตอนนี้ผมไม่รู้ครับต้นสายปลายเหตุอะไรครับ แต่ขอเปิดดูก่อนนะครับเพื่อน ขอเปิดดูก่อน มันจะมีปุ่มแบบนี้นะเนี่ย งัดออกแบบนี้นะครับเพื่อน ดึงออกมาเลยนะครับ ก่อนจะเช็คเสียบปลั๊กนะผมขอมาดูตรงนี้ก่อนนะ เปล่า ข้างในนี้นะครับ จะมีเบรกอยู่เห็นไหมรู้สึกว่าเบรกจะสนิมกินนะเนี่ย อันนี้มันหมุนคล่องนะเนี่ยตรงนี้ แล้วผมดันเบรกเข้าไปนะครับ เบรก ไม่ขยับไม่เข้าได้นะสนิมกินนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นขาล็อกเบรกครับถ้าเราเปิดฝาบนนะครับเบรกจะทำงานนะครับหลักการทำงานของเบรกอันนี้ครับ เปิดฝาบนไว้นะครับเปิดฝาบนไว้มันก็จะหย่อนลงมาเบรกก็ ถ้าเราเปิดฝาไว้เบรกก็ต้องติดนะครับตอนนี้ เปิดแล้วนะครับเบรกไม่อยู่นะครับยังหมุนอยู่นะครับก็ช่างมันนะครับถ้าว่าใครไม่ใช้นะครับก็สามารถ ดึงเบรกล้างกับตรงนี้ไว้เลยนะครับเพื่อนแต่สาเหตุคือตอนนี้เครื่องปั่นหมาดนะครับมอเตอร์ปั่นหมาดไม่ทำงานนะครับเพื่อนๆ ก็จะมาดูตรงแคปนี่ครับเห็นไหมมันจะมีสีบอกนะครับเนี่ย แคปนะครับจะมีอยู่สองขั้วนะครับเนี่ย ขั้วบนนะครับจะเป็นสี ม่วงกับสีเหลืองนะครับเห็นไหมเนี่ย คู่บนนะครับจะเป็น12ไมโคร แสงสะท้อนนะครับเห็นไหม ข้างบนจะเป็นสีม่วงกับสีเหลืองครับ คู่บนนะเห็นไหมคู่บนสีม่วงกับสีเหลือง12ไมโครนะครับเนี่ยแค่ข้างล่างนี่จะเป็น อะไรเอ่ย สีฟ้ากับสีแดงนะครับ7ไมโครครับคู่ล่างนี่นะครับ ก็คือเสียบปลั๊กแล้วปิดสวิตช์นะครับมอเตอร์ดังนะครับแต่ไม่หมุนนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปเสียบปลั๊กกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กดูก่อนนะว่า test ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเสียบปลั๊กไปแล้วนะครับแล้วก็ หมุนสวิตช์ นี่นะครับ หมุนสวิตช์ไปเลยนะครับ ผมหมุนสวิตช์แล้วนะครับตัวนี้ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงสวิตช์นะครับได้ยินเสียงมอเตอร์ไหม มอเตอร์ดังนะครับแต่ มอเตอร์พยายามจะหมุนนะแต่ไม่หมุนนะครับ พยายามจะหมุนแต่ไม่หมุนนะครับก็ เดี๋ยวผมถอดปลั๊กปิดสวิตช์ก่อนนะ ตรงนี้นะครับ มอเตอร์พยายามจะหมุนนะครับแต่ไม่หมุน ก็ปิดสวิตช์ถอดปลั๊กนะครับถอดปลั๊กทุกครั้งด้วย เพราะอะไรเอ่ยนะครับ มาดูตรงนี้นะครับถอดปลั๊กก่อนนะครับมอเตอร์ พยายามหมุน แต่ไม่หมุนหมุนช้านะครับผมก็จะสังเกตสันนิษฐานอยู่2ข้อใหญ่ๆนะครับว่ามอเตอร์เสียหรือเปล่าหรือว่า แคปเสียนะครับเพื่อนๆ อันดับแรกเลยครับผมก็ง่ายๆครับ สังเกตว่าแคปเสียอยู่หรือเปล่าครับเพื่อนๆก็สังเกตดูนะจะมีคู่บนคู่ล่างอ่ะคู่บน12ไมโครคู่ล่าง7ไมโครนะครับ ค่าของแคปนะอย่างเงี้ย คู่ที่เข้าเครื่องถังปั่นหมาดอ่ะจะเป็นเพื่อนๆก็จะดูได้สีได้ง่ายเลยเห็นไหมมันจะเป็นสีแดงนะเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ จะเป็นสีแดงกับสี จะมีสีแดงกับสีน้ำเงินครับที่เข้าเครื่องซักผ้า2เส้นเนี่ยเราดู2เส้นนี้ก่อนเพราะเราแล้วก็มาดูตรงแคปเนี่ยเห็นไหม2เส้นนี้พอดีเลยจากนั้นผมก็สลับฝั่งนะครับผมจะสลับฝั่งไปใส่ข้างบนนะเป็นของถังซักนะ เรามาลองดูกันนะครับถ้าสลับแล้วนะครับ มันยังไม่หมุนนะก็ฟันธงได้เลยนะครับว่า ถังมอเตอร์ของถังปั่นแมทคือเสียไปแล้วนะครับเราก็สลับกันนะครับอย่างเงี้ย ส่วนมอเตอร์ ถังซักอะมันดีอยู่เราไม่ต้องไปสนใจครับเราแค่ชักปลั๊กออกนะครับแล้วก็ย้ายคู่ล่างไปใส่คู่บนอันนี้ก็อย่าให้มันชนกันนะเก็บไว้ดีๆนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็ เราจะหมุนสวิตช์กันนะครับว่ามันจะหมุนไหมถ้ามันหมุนน่ะโอเคนะครับ ถ้ามันหมุนได้โอเคก็แสดงว่าแคปเสียไปซื้อแคปมาเปลี่ยนนะครับ ถ้าแคปคู่อย่างนี้ไม่มีขายเราก็ไปหาแคปเดียวหาแคปเดียวที่มันเป็น7ไมโครนะครับเอาละครับผมเสียบปลั๊กแล้วแล้วก็ ปิดสวิตช์นะครับหมุนสวิตช์นะครับ อาการเหมือนเดิมนะครับ ร้องเหมือนเดิมเลย เห็นไหม อาการร้อนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไม่หมุนเลยนะครับ ปิดสวิตช์ก่อนก็ฟันธงง่ายๆครับว่ามอเตอร์เสียนะครับ จะเสียด้วยสาเหตุอะไร อันนี้ก็ไม่รู้แหละ ก็ที่รู้ว่ามันเสียแน่นอนครับ ถอดปลั๊กกันก่อนนะครับ ถอดปลั๊กกันก่อนนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเอาแคปฝั่งเนี้ย มาสลับใส่ฝั่งนี้ดูนะเพื่อนๆดูนะ ผมจะสลับ มอเตอร์ถังซักครับมาใส่แคปของ ปั่นแมทนะ เห็นไหม เดี๋ยวเรามาสังเกตดูกันนะผมจะเสียบปลั๊กนะ ผมสลับกันเนี่ย มันก็ต้องติดนะครับถังซักเห็นไหม มันไม่ติดหรอกครับ เพราะว่าค่ามันไม่ถึงนะครับ ค่ามันไม่ถึงครับ ค่ามันไม่ถึงมันไม่ติดนะครับเพื่อนๆ ค่ามันไม่ถึงนะครับ มันเลยไม่ติด เดี๋ยวถอดปลั๊กกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรา สลับมาที่เดิมนะครับเพื่อน สลับมาที่เดิม สีเหลืองอยู่ตรงนี้ สีเหลืองอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ สีม่วงอยู่ตรงนี้ ใส่ตามสีได้เลย ทีแรกผมคิดว่ามันจะติดนะผมลืมไปมันไม่ติดนะครับ เพราะว่าค่ามันสูงกว่า เดี๋ยวมันมาดูใหม่นะว่าถังซักจะติดไหม ถังซักติดนะครับ เพราะว่าของใครของมันครับ เงี้ย โอเคนะครับ แล้วก็ ถัง ปั่นแมทนะครับ เสียงดังเหมือนเดิมนะครับผมมีอีกวิธีหนึ่งนะ เดี๋ยวผมไปหาแคปมาตัวใหม่นะครับ ถอดปลั๊กก่อนนะครับ มีแคปนะครับของเครื่องปั๊มน้ำนะครับครึ่ง ค่าไมโคร8ไมโครใกล้เคียงกันครับ สามารถใช้ได้มา test ได้ครับ ใกล้เคียงกันถ้าสมมติว่าค่ามันสูงกว่ามัน test ได้แล้ว แต่ถ้าค่ามันน้อยกว่าไปเยอะอะมันไม่ได้ครับ ยกตัวอย่างถังเมื่อกี้ถังซักนะครับ ต้องใช้ค่า 12 ไมโครอะแต่ผมไปเอาแคปของ 7 ไมโครมาใส่มันไม่ไหวนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมอีกวิธีหนึ่งนะครับ คู่ของ สีแดงกับ สีเหลืองนะครับ เนี่ย เดี๋ยวถอดออกนะครับ สีน้ำเงินกับสีแดงนะครับ สีน้ำเงินกับสีแดงโทษทีนะครับถอดออกนะครับ สีน้ำเงินกับสีแดงที่เข้ามอเตอร์นะครับ เข้ามอเตอร์ถังปั่นแมท คู่นี้นะครับ คู่นี้เห็นไหมมันจะมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย คู่นี้ครับเดี๋ยวผมจะแย่สายไฟแคปเข้าไปนะ ถอดปลั๊กกันด้วยนะครับอย่าลืมนะถอดปลั๊กก่อน มันจะแย่สายไฟเข้าไป อันนี้แคปดีนะครับ เพราะว่าผมใช้ test เครื่องมาเยอะนะครับ แคปผมมีเยอะนะครับ ถ้าเพื่อนๆซ่อมเครื่องซักผ้าแบบนี้ก็ หาแคปมาลองก็ได้ไปยืมแคปเพื่อนบ้านน่ะ ตอนนี้ผมแย่แคปไปแล้วนะครับ แล้วผมจะเสียบปลั๊กนะ แล้วผมก็จะลอง ผมจะลองครับว่ามันจะดังอื้อหรือว่ามันจะหมุน เสียบปลั๊กแล้วก็หมุน ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่หมุนนะครับเพื่อนๆขนาดใช้แคปตัวนี้แคปตัวใหม่นี้นะครับ ไม่หมุนครับ ก็ตีไปเลยว่ามอเตอร์เสียแหละ เอาละครับ เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อน เทคนิคนิดนึงนะครับ เวลาเพื่อนๆไปหาแคปมาตัวใหม่มาใส่นะครับ เพื่อนจะใส่ฝั่งไหนก็ได้นะ สมมติว่าแคปฝั่งนี้มีมาสองเส้นนะเพื่อนก็สุ่มเอาได้นะว่าจะใส่ฝั่งไหนเอาสีนี้ใส่นี้ สีนี้คู่นี้ก็ได้หรือว่าจะสลับฝั่งก็ได้ครับ ถ้า ทำยังไงก็ได้ให้มันหมุนนะถ้ามันหมุนเสร็จแล้วอะ หรือว่ามันจะหมุนกับฝั่งอะถ้าหมุนกับฝั่งเนี้ยถ้าสมมติว่าเราต่อแบบนี้นะ ถ้าเราต่อแบบนี้ถ้ามันหมุนกับฝั่งนะครับเราก็ ถอดเอามาใหม่นะครับ สลับอีกด้านหนึ่งมันก็จะหมุนกับอีกฝั่งหนึ่งนะก็ประมาณเนี้ยถ้าทำยังไงก็ได้อะถ้าเราเอาใส่แคปตัวใหม่ไปแล้ว ถ้าเกิดมันหมุนพอดีตุ้มนะครับ ก็แสดงว่าแคปตัวเก่าเสียก็คือเพื่อนๆสามารถไปซื้ออะไรตัวเก่ามาได้เลยนะครับ ทั้งดุนนี้ก็ได้หรือว่าเพื่อนๆ สมมติว่าถ้ามันเสียแค่แคปฝั่งปั่นหมาดครับเพื่อนๆก็ไปซื้อมาตัวเดียวแบบนี้ก็ได้ใส่แล้วก็เก็บไว้ในร่องเนี้ยให้มันเรียบร้อยก็ได้ เก็บไว้ดีๆอย่าให้มันพันกันเงี้ยก็แบบนี้ก็ได้นะ ขนาดผมสลับแคปแล้วนะครับ ไม่ได้นะครับ เวลาเพื่อน เจอเครื่องซักผ้าลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆไปหาแคปมาครับ ไปยืมแคป มานะครับ ที่ค่ามันใกล้เคียงกันอันนี้ คู่ของสีน้ำเงินแดงใช่ไหมเนี่ยที่เข้าเครื่องอ่ะคู่สีน้ำเงินแดงมันมีค่า7ใช่ไหมเราสามารถหาค่าที่ใกล้เคียงนะครับ จะเป็น6ก็ได้จะเป็น8ก็ได้ หรือว่าจะเป็น9ครับแต่ถ้าให้ดีอ่ะให้มันค่ามากกว่าสัก1 ถึง 2ก็ได้ ถ้าเป็นประมาณ3 4อย่างเงี้ยมันอาจจะดันไม่ไหวนะครับ ก็อันนี้ผมมี8พอดีครับก็ใช้ได้ แต่คือมอเตอร์ครับมันล้าโลกไปแล้วนะครับเพื่อนก็ตีเป็นเสียนะครับ เพราะว่าขดลวดสตาร์ทมันไม่ทำงานนะครับ มันจะหมุนนั่นแหละแต่มันไม่หมุนนะครับ เนี่ยก็ลำบากนะครับ ถ้าเอาไปใช้งานนะครับ ก็ใช้ไม่ได้ครับตรงนี้ก็คือ ตีเป็นมอเตอร์เสียต้องเอามอเตอร์เปลี่ยนนะครับก็ต้องถอดมอเตอร์ ในการถอดมอเตอร์ครับ สงสัยก็จะต้องเป็นคลิปต่อๆไปแล้วนะครับเพื่อนๆเอาละครับ ก็จะเป็นวิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ